เลื่อนถอยหลังแบบนี้ใช่ไหมครับรถไฟมันจะถอยหลังตาม
รถไฟถอยหลังตามเราได้เลยเหรอเราสามารถบังคับรถไฟได้เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยพ่อแบงค์ไม่อยากเชื่อเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่เบสจะทำได้จริงๆหรือเปล่า อุ้ย
อุ้ยถอยหลัง ไปถอยหลังจริงด้วย
ถอยหลังได้ไงอะ น้องไบร์ทน้องไบร์ทรถไฟจะมาแล้ว
รถไฟจะมาแล้ว
น้องบิงน้องบิงรถไฟจะมาแล้ว
รถไฟจะมาแล้ว
พี่เบสพี่เบสรถไฟของจริงจะมาแล้ว
เย้
เดี๋ยวเราดูกันรถไฟที่เราอยากเห็นน่าจะเป็นสีอะไร แล้วรถไฟเสียงดังไหม
จะมาแล้ว
อะไรนะลูก
จะมาแล้ว
ตรงไหน ไหนพาพ่อไปดูหน่อยสิ อุ้ยเห็นเลยมีเปิดไฟด้วยอ่ะ แล้วรถไฟจะมาแล้วเราต้องเข้าไปนั่งที่ให้เรียบร้อยบิงเร็ว
ครับผมมีมายากลให้โชว์ครับ
มายากลยังไงครับ
คือถ้ารถไฟมันมาครับแล้วผมเลื่อนถอยหลังใช่ไหมครับ เลื่อนถอยหลังแบบนี้ใช่ไหมครับรถไฟมันจะถอยหลังตาม
รถไฟถอยหลังตามเราได้เลยเหรอเราสามารถบังคับรถไฟได้เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยพ่อแบงค์ไม่อยากเชื่อเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่เบสจะทำได้จริงๆหรือเปล่า
จะมาแล้ว
นู่นไงรถไฟมาแล้ว
พี่เบสจะถ่ายพี่เบสเดินไปแบบนั้น พี่เบสต้องเดินนะ
เอาคราวนี้นะฮะ เราต้องรอก่อนนะฮะ
อ่ะพี่เบสกดรถไฟถอยหลังเลย อุ้ย
อุ้ยถอยหลัง ไปถอยหลังจริงด้วย
ถอยหลังได้ไงอ่ะ
ถอยหลังจริงด้วย ถอยหลังจริงด้วย
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว
ยังไม่ใช่ขบวนแม่กิฟ
อ้าว บายเจอแม่กิฟยัง
ไม่ใช่ขบวนแม่
อ้าวทำไมแม่กิฟไม่อยู่อ่ะ
พ่อควัน
แม่กิฟไม่มา เบสแล้วเห็นอากิฟปะเนี่ย
ไม่เห็นครับ
ทำไมอากิฟไม่ลงมา
เราต้องไปสำรวจก่อนครับ
หรือว่าเป็นอีกขบวนเหรอ เราต้องรออีกแป๊บนึง
สำรวจก่อน
เราไปสำรวจตรงนู้นไหมเผื่อแม่กิฟจะอยู่ตรงนู้น
พ่อแบงค์ย่าเดี๋ยวเราต้องนั่งรออยู่ตรงนี้ก่
เหรอ แม่กิฟหายไปไหนอะทำไมไม่มีคนลงเลยอะดูดิไม่มีใครเลยอะ อ้าว ทำไงดีทำไงดี
สงสัยเราต้องรอ
น้องไบร์ทบอกว่าต้องรออีกขบวนหนึ่ง มีปะจะมีไหมอีกขบวนหนึ่งจะมาไหม เงียบเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะมองไม่เห็นเลยอีกขบวนหนึ่งอ่ะ ลองโทรหาแม่กิฟไหม
ขอบังโทรให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อลองโทรสิ
สำหรับ
ฮัลโหลครับ แม่กิฟถึงไหนแล้ว ฮะ แม่กิฟรออยู่ตรงสถานี อุ้ยแม่กิฟรออยู่ตรงนู้น น่าเห็นปะแม่กิฟอยู่ข้างในนั้นน่ะไปเราไปดูกัน พี่เบสครับเอารถไฟไปด้วย
ขอแบงจับมือน้องไบร์ท
จับมือกันแล้ว
ไปจับไม่ได้
แม่กิฟอยู่ในนั้น อยู่ข้างในนั้นไงเดี๋ยวเราเดินไปถึงเราจะเอ๋แม่กิฟเลย
เบสเดินเร็วๆหน่อยสิเดี๋ยวก็โดนน้ำอ่ะ เติมน้ำอ่ะ
ไปดูสิจะเอ๋แม่กิฟเลยนะ
เจ๊ แม่
เจอแล้วแม่กิฟอยู่นี่เองหาตั้งนาน สำหรับคลิปนี้หน่อยเจอแม่กิฟแล้วเราลาไปก่อน
สำหรับ
คลิปนี้ช่อง Blink by YouTube ก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง
ช่องเบียงบายยูทูบขอลา
Blink by ด้วยนะ
นะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย